สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับวันนี้กับคลิปที่เราจะมาทำการทำนายดวงของคนที่เกิด วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นะครับแต่วันนี้เราจะมาทำนายกันแบบว่ารายสัปดาห์กันเลยนะครับว่าวันที่หกนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบสองของคนที่เกิดประจำวัน เป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าที่ผมจะดูคือไพ่พรหมยานของอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์นะครับที่ได้คิดค้นนะเป็นไพ่ เอ่อ เป็นของคนไทยแท้ๆเลย ให้มีรูปนะให้มีรูปภาพนะครับให้ดูง่ายขึ้นนะครับให้ดูง่ายขึ้นให้มีรูปภาพอยู่ข้างในนะครับอ่ะโอเคนะครับ เราเกริ่นกันมา พอสังเขปแล้วนะครับสำหรับการที่เราจะมาดูดวงประจำสัปดาห์กันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะครับคนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไรนะครับคนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไรผมบอกก่อนเลยว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะครับเป็นคนที่คิดเยอะนะครับเป็นคนที่คิดเยอะเป็นคนที่ติดลังเลสงสัยแต่ถ้าเกิดว่าทำอะไรไปแล้วเนี่ยบอกให้ว่าเป็นคนที่ทำด้วยความเชื่อมั่น จะสำเร็จ แต่เป็นคนที่คิดเยอะอย่างที่ผมบอกแล้วเราจะมาทำนายกันเลยว่าคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ บอกให้เลยว่าคนที่ เกิดวันจันทร์นะครับในสัปดาห์หน้านะครับ เหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อยแต่ต้องอดทนเพราะว่า คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย สัปดาห์หน้านี่ทำอะไรเหนื่อยแน่นอนแต่ต้องทนนะครับถ้าไม่ทนบอกให้เลยว่า โอ้ยมีเรื่อง ไม่ดีแน่นอนนะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใบที่หนึ่งนะครับใบที่หนึ่งเลยนะว่าคนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไรโอ้โหอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เหนื่อยหน่อยนะสำหรับสัปดาห์หน้านะครับ เพราะว่าต้องมีการดิ้นรนต้องมีการทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันผ่านอุปสรรคของอาทิตย์หน้าไปให้ได้นะครับและไพ่ใบต่อมานะครับไพ่ใบต่อมาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไพ่ เหนื่อยแน่นอนเพราะว่าพระอังคารต้องบู๊ต้องสู้เดินหน้าอย่างเดียวถ้าถอยบอกให้ว่าไม่ใช่ล้มนะครับนะถอยคือการ กลับมาตั้งหลักและเดินหน้าสู้ต่อไปนะครับสำหรับคนวันจันทร์นะและไพ่ใบสุดท้ายใบที่สามนะผมบอกให้เลยว่าคนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่มีความคิดสติปัญญาดีอยู่แล้วนะครับมีความคิดสติปัญญาอยู่แล้วแต่อย่าคิดมากเกินไปให้ใช้สติในการตัดสินใจนะครับนะของวันจันทร์ผมบอกให้เลยว่าไพ่สามใบนี้ต้องดิ้นรนและอดทนหน่อยสำหรับสัปดาห์หน้าผมบอกให้เลยว่ามีการเหนื่อยแน่นอนนะแต่ถามว่าเหนื่อยในหน้าที่นี้โอเคไหมดีไหมสำเร็จไหมสิ่งที่เราตั้งใจสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราอยากจะทำขอให้อดทนและเดินหน้าต่อไปสำเร็จแน่นอนครับสำหรับคนวันจันทร์นะครับ เรามาต่อกับ คนที่เกิดวันอังคารกันเลยนะครับผมบอกให้เลยว่าคนที่เกิดวันอังคารนี่เป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้ได้ทำให้สำเร็จแต่บางทีบางครั้งอ่ะเป็นคนที่ ชอบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากอ่ะนะครับผมบอกให้เลยว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันจะทำนายกันว่าคนที่เกิดวันอังคารสำหรับสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห อาจจะมีเรื่อง happy เกิดขึ้นด้วยนะครับสำหรับคนวันอังคารเพราะว่ามีเทพธิดาพระจันทร์เป็นไพ่ตัดขึ้นมาผมบอกให้เลยว่ามีเรื่อง happy ถือว่าดีแต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องที่จะต้องไปสังสรรค์ไปเลี้ยงไปกินเลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่ไปได้ที่เดียวนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยแต่ถ้าเกิดว่าไหลหรือว่าไปต่อหรืออะไรอาจจะมีปัญหาอาจจะเกิดปัญหาขึ้นกับตัวคุณได้นะผมบอกไว้นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับไพ่สามใบว่าคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ใบแรกเลยโอ้โห ท้าววิรุฬหกนะครับท้าววิรุฬหกเป็นคนที่คิดอยู่อ่ะกำลังคิดที่อยากจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ผมบอกให้เลยว่านะมีพระเสาร์อยู่ในเอ่ออยู่ในวงก็คือการที่เรากำลังสับสนอยู่กำลังคิดอยู่ว่าจะได้ไหมจะโอเคไหมจะสำเร็จหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูนะใบที่สองจะเป็นยังไงนะครับใบที่สองบอกให้เลยว่าพระศุกร์ นะครับพระศุกร์อ่ะบอกให้เลยว่าทำอะไรก็แล้วแต่มีความสุขแน่นอนพระศุกร์ก็บอกอยู่แล้วมีความสุขแต่ระวังเรื่องความรักนะครับนะอาทิตย์หน้านี่ระวังเรื่องความรักอย่างเดียวคุยกันให้รู้เรื่องนะครับเพราะว่า พระศุกร์เนี่ยบอกให้เลยว่าเป็นคนที่ขี้งอนเป็นคนที่เบื่อความจำเจจะทำอะไรก็ต้องทำอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพระศุกร์นะ ผมบอกแล้วว่ามีความสุขทุกอย่างแต่จะไม่มีความสุขเรื่องความรักเลยภายในอาทิตย์หน้านะครับและดูไพ่ใบสุดท้ายโอ้โหปัญหาเกิดแน่นอนนะบอกให้เลยว่าปัญหาเกิดแน่นอนสำหรับอาทิตย์หน้าให้ใจเย็นๆนะอย่าวู่วามอย่าโมโหร้าย คิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ถอยหลังมาหนึ่งก้าวและใช้สติในการคิดก่อนที่จะลงมือทำถ้าเราคิดบูมบามหรือจะอะไรก็แล้วแต่ผมบอกให้เลยว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนให้ตั้งใจดีๆเพราะว่าคนที่เกิดวันอังคารนะครับผมบอกให้เลยว่าเป็นคนที่นักเลงพออยู่แล้วนะเป็นคนที่นักเลงพออยู่แล้วอะไรก็ได้เสีย เสียอะไรไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ผมบอกให้เลยนะครับแต่บอกให้เลยว่ามันมีไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมาด้วยคือทศกัณฐ์ออกรบ นะครับมีทศกัณฐ์ออกรบขึ้นมาด้วยผมก็เลยจึงเตือนจึงบอกว่าอาทิตย์หน้าของคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ใช้สติให้มากอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความวู่วาม นะครับจะไปได้ดีโอเคนะครับ และเรามาต่อกันกับวันพุธกันเลยนะครับนะวันพุธผมต้องบอกกันเลยว่าวันพุธเนี่ยเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีเป็นคนที่โน้มน้าวคนเก่งเป็นคนที่โอ้โหพูดจาแบบว่าหวานไพเราะพูดให้ใครเชื่อเชื่อพูดให้ใครหลงหลงบอกให้เลยนะครับแต่ว่าบางทีบางครั้งเป็นคนที่โกรธง่ายนะอารมณ์เสียง่ายนะครับนะบางทีก็ทำตัวน่ารักอย่างกับเด็กๆเลยนะครับนะและก็อีกอย่างหนึ่งคือผมบอกให้เลยว่าพระพุธนะครับเอ่อคนที่เกิดวันพุธนะครับคนที่เกิดวันพุธก็คือเทพพุธนี่แหละนะเป็นคนที่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลนี่ดีมากผมต้องตอบแบบนี้เลยต้องพูดคำนี้เลยเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลดีมากและอย่าทำอะไรเนี่ย มีหุ้นส่วนเกินสี่หุ้นนะครับถ้าเกิดว่ามีหุ้นส่วนเกินสี่หุ้นอาจจะพังกันได้นะให้ทำคิดและลงมือทำได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห คนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์หน้าผมบอกให้เลยว่าขอให้คิดดีทำดีในทุกๆอย่างนี่คือไพ่ตัดคือพระเกศมงคลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคนที่เกิดวันพุธนะครับผมบอกให้เลยนะและอีกอย่างหนึ่งคือคนที่เกิดวันพุธเนี่ยอย่าลืมเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระนะครับถ้าเป็นคนศาสนาพุทธถ้าเป็นอิสลามก็อย่าลืมเรื่องการ ละหมาดนะครับการละหมาดขอพรจากพระเจ้านะครับขอพรจากอัลเลาะห์นะครับแล้วก็คนที่เป็นศาสนาคริสต์หรือศาสนาอะไรก็แล้วแต่ผมบอกให้เลยว่าอย่าลืมขอพรจากพระเจ้าด้วยนะสิ่งดีที่ดีที่สุดคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองตัวเราอยู่แล้วเราต้องเติม บุญเติมกุศลเติมอะไรให้ตัวเราเองบ้างนะครับและให้คิดดีทำดี ไว้ นะมันจะส่งผลให้มันเจริญรุ่งเรืองได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ ใบที่หนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้โห มีเรื่องร้อนใจแน่นอนนะครับมีเรื่องร้อนใจแน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับในสัปดาห์หน้านี้ตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบสองนี้ให้ ใจเย็นๆลงจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้คิดหน้าคิดหลังก่อนอย่าพึ่งใจร้อนและวู่วามเพราะว่าพระเพลิงเกิดขึ้นมาขนาดนี้ใจร้อนแน่นอนนะครับรีบจะทำอะไรให้ได้ดั่งใจอย่างแน่นอนนะผมบอกให้เลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไพ่ใบต่อมาเลย พระอาทิตย์ร้อนอีกแล้วนะครับอาทิตย์หน้ามีเรื่องร้อนๆเข้ามาอย่างเดียวเลยนะไม่ว่าจะเป็นพระเอ่อพระเพลิงขึ้นมาเป็นพระอาทิตย์แต่ก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธคิดที่จะทำเอ่อ เขาเรียกว่าจะทำงานจะทำอะไรก็แล้วแต่เริ่มงานใหม่จะมีเรื่องอะไรใหม่ๆ ให้ลงมือทำได้เลยครับมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีแน่นอนนะครับเพราะว่า เอ่อเทพอาทิตย์เนี่ยเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะและอย่าลืมความรับผิดชอบที่เรามีด้วยนะครับผมบอกก่อนเลยนะแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับไพ่ใบที่สามนะไพ่ใบที่สาม อย่าลืมความกตัญญูผมต้องใช้คำนี้เลยอย่าลืมความกตัญญูอย่าลืมความซื่อสัตย์เพราะตัวเราเนี่ยนะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลืออยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งคือ พระพรหมฤาษีมาเป็นไพ่ใบที่สาม จึงต้องเตือนจึงต้องบอกกันเรื่องการที่เราต้องมีสติการที่เราต้องสวดมนต์ไหว้พระการที่เราต้องละหมาดขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากพระเจ้าให้มากๆนะครับในอาทิตย์หน้าเพราะว่ามีเรื่องร้อนๆเข้ามากับตัวเราแน่นอนนะครับ นี่ผมบอกให้เลยว่าสำหรับ คนที่เกิดวันพุธเนี่ยอาทิตย์หน้ามีเรื่องร้อนๆแน่นอนให้ใจเย็นๆนะอย่าวู่วามและระวังเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยผมต้องบอกเลยว่าคนที่เกิดวันพุธระวังเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยอาจจะเกิดมาจากเออแดดแรงนะครับแดดแรงหรือว่าฝนฟ้าตอนนี้มันก็มีการตกมีการอะไรเกิดขึ้นนะมันจะเป็นไปได้หมดนะครับระวังเรื่องสุขภาพร่างกายระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยจะทำอะไรก็แล้วแต่ห้ามใจร้อนให้ใช้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตั้งสติให้ดีก่อนที่จะสตาร์ทนี่นะครับผมต้องบอกไว้เลยว่าตั้งสติให้ดีก่อนที่จะสตาร์ทไม่ว่าจะขับรถขับลาไปไหนให้ใช้สตินะครับอย่าใช้อารมณ์ในการขับรถแม้กระทั่ง คนที่อยู่ใกล้ตัวหรือว่าคนอะไรก็แล้วคนที่อยู่ด้วยกันหรือยังไงผมต้องบอกให้เลยว่าให้ใช้ สติให้มากอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะครับคนที่เกิดวันพุธร้อนแน่นอนอาทิตย์หน้านี้รอดูได้เลยนะครับโอเค เรามาฟังกันต่อเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่ถ้าได้รักใครแล้วเนี่ยรักจริงเลยนะครับหัวปักหัวปั๊มเลยแต่ถ้าได้เกลียดใครเข้าไปแล้วนะโอ้โหหน้ายังไม่อยากจะมองเลยนะครับนะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะคนวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้หาสิ่งใหม่ๆทำใหม่ๆถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นนักเรียนนักศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่ผมบอกให้เลยว่าไปได้ไกลเลยนะสำหรับคนวันพฤหัสเนี่ยใฝ่หาความรู้จริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สัปดาห์หน้าของคนวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย คนวันพฤหัส กับวันพุธ คล้ายๆกันเหมือนกันเลยนะครับให้คิดดีทำดีในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะครับนะและก็อีกอย่างหนึ่งคือพระเกศมงคลอย่างที่ผมบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยทำผมต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่ยังไม่เคยทำการสวดมนต์ไหว้พระขอพรหรือว่าการทำละหมาดหรือการขอเอ่อกับพระเจ้าอะไรก็แล้วแต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าให้คุณได้ทำบ้างนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะส่งผลให้ดีกับชีวิตตัวคุณเองนะไม่ต้องทำมากให้เริ่มเก้าวันก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าติดกันนะครับเก้าวันจะส่งผลให้คุณเนี่ยไปในทางที่ดีแต่ถ้า คุณเนี่ยคิดไม่ดีทำไม่ดีผมบอกให้เลยว่าจะส่งผลร้ายกับตัวคุณมากเลยนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนวันพฤหัสนะครับคนวันพฤหัสในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเรามาดูเลยไพ่ใบแรกโอ้ยไพ่ใบแรกเลยนะครับพระนางสุรสวดีต้องบอกเลยว่าสัปดาห์หน้าถ้าคิดที่อยากจะทำอะไร ขอให้ตั้งใจและลงมือทำได้เลยผมบอกให้เลยว่าเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจและทำให้สำเร็จแน่นอนเพราะตัวคุณเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าจะทำอะไรแล้วต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จเหมือนอาทิตย์หน้าเนี่ยคุณตั้งใจที่อยากจะทำอะไรคุณลงมือทำได้สำเร็จแน่นอนนะครับผมบอกให้นะและไพ่ใบต่อมา เทพบุตรยุติธรรม อย่าลืมเรื่องการชั่งใจด้วยล่ะนะอาทิตย์หน้าจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ชั่งใจนิดนึงนะก่อนที่จะลงมือทำว่าโอเคไหมสำเร็จไหมแต่ผมเชื่อมั่นว่าถ้าอะไรที่คุณลงมือแล้วตั้งใจแล้วผมมั่นใจว่าคุณต้องชั่งใจไว้แล้วก่อนที่จะลงมือทำและผมบอกให้เลยว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์กตัญญูและมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลืออย่างชัดเจนนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าผมบอกให้เลยว่าขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้แน่ไม่ต้องกลัวอย่าเก็บไว้คนเดียวมีอะไรกล้าที่จะพูดกล้าที่จะบอกผมมั่นใจเลยว่าอาทิตย์หน้าของคุณนะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือชัดเจนนะครับและไพ่ใบต่อมาโอ้โห อาทิตย์หน้านี่ผมบอกให้เลยว่า สำหรับสัปดาห์หน้าของคุณนะมีเรื่องให้ทำหลายๆอย่างเลย นะมีเรื่องให้ทำหลายๆอย่างเลยแต่ค่อยๆทำทีละเรื่องนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะค่อยๆทำทีละเรื่องลงมือทำทีละอย่างถึงจะสำเร็จเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีเรื่องเข้ามาให้คุณทำถึงสามอย่าง เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเป็นอย่างไรและอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าโอเคไหมใช่หรือเปล่านะครับสามเรื่องสามอย่างของคุณค่อยๆลงมือทำทีละเรื่อง นะครับและ คิด ทำทีละอย่างสำเร็จแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าเพราะอะไรเพราะว่ามีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือคุณอยู่นะครับนะไพ่สามใบนี้ผมจึงบอกเลยว่าไพ่สามใบนี้เป็นความสำเร็จของคุณแน่นอนในสัปดาห์หน้าที่คุณคิดจะตั้งใจจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ชั่งใจก่อนและลงมือทำสำเร็จแต่มันมีเรื่องเข้ามาสามเรื่องที่คุณจะต้องทำให้ทำทีละเรื่องนะครับทำทีละเรื่องลงมือทำทีละอย่างได้ไม่ต้องห่วง ปังแน่นอนโอเคนะ แล้วเรามาฟังกันต่อนะครับสำหรับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ผมบอกให้เลยว่าคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่มีความสุขหมดทุกอย่าง นะแต่ไม่มีความสุขเรื่องความรักอย่างที่ผมบอกไปนะครับนะความรักนี่ไม่ค่อยมีความสุขเลยแต่เรื่องเงินเรื่องอะไรเรื่องการงานโอ้โหมีความสุขหมดนะความรักอย่างเดียวที่ไม่ค่อยมีความสุขเพราะคุณนะเป็นคนที่เบื่อความจำเจนะครับเบื่อความจำเจและอีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณเป็นคนที่ขี้งอนด้วยนะอะไรนิดอะไรหน่อยหูขี้งอนเก่งมากนะครับสำหรับคนวันศุกร์เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับคนวันศุกร์เนี่ย สัปดาห์หน้านะดวงของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับก็คือไพ่ใบตัดนะครับสำหรับคนวันศุกร์นะครับที่คุณกำลังรออะไรอยู่นะบอกให้เลยว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยสิ่งที่คุณรอสิ่งที่คุณหวังอ่ะ อาจจะได้แน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณเป็นคนที่มี ความที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีอยู่แล้วเรื่องอะไรแบบที่คุณเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณแก้ไขได้แน่นอนนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าของคุณเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยในอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะมีอะไรดีไหมมีอะไรโอเคไหมมีอะไรปังหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับโอ้โหดูดิมีแต่พระเกศมงคลขึ้นมานะพระศุกร์ก็พระเกศมงคลอีกแล้วนะพระเกศมงคลก็ส่งเสริมให้คุณเนี่ย เจริญรุ่งเรืองอย่างชัดเจนแต่อย่าลืมเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และการละหมาดขอพรจากพระเจ้าของเรานะครับนะพระเกศมงคลก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเรานะคอยคุ้มครองเราแต่ผมบอกให้เลยว่าอย่าคิดร้ายกับใครนะ ถ้าคิดร้ายกับใครก็แล้วแต่ผมบอกให้เลยว่า อาทิตย์หน้าของคุณเนี่ยคุณจะดวงตกแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดดีทำดีจะส่งเสริมให้คุณไปในทางที่ดีและจะเจริญรุ่งเรืองด้วยกับชีวิตของคุณเองของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับนะและใบที่สองเลยโอ้โหใบที่สองเลยมีแนวความคิดที่อยากจะ เริ่มอะไรอยากจะทำอะไร ทำได้นะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เทพพฤหัสบอกให้เลยว่าเป็นเทพเกี่ยวกับการที่เราเนี่ยคิดที่อยากจะทำอะไรคิดอยากจะสร้างสรรค์คิดอยากจะหาอะไรใหม่ๆเข้ามาในตัวเองผมบอกให้เลยว่าอาทิตย์หน้าคุณทำได้เลยนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องรออะไรเลยนะและก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วในการที่จะตัดสินใจการที่จะทำอะไรผมมั่นใจเลยว่าคุณฉลาดในการเลือกฉลาดในการทำฉลาดในการตัดสินใจแน่นอนสำหรับอาทิตย์หน้านะครับนะไพ่ใบสุดท้ายนะครับสำหรับคนวันศุกร์นะสำหรับคนวันศุกร์ผมบอกให้เลยว่าสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณหวังมันไม่ไกลเกินเอื้อมของคุณหรอก ขอให้คุณตั้งใจและลงมือทำนะครับและบางทีบางครั้งอ่ะอาจจะมีการแยกย้าย จากเพื่อนจากคนรักหรือใครก็แล้วแต่นะที่ คบกันมารักกันมาอยู่ด้วยกันมาอาจจะมีการแยกย้ายจากกันในอาทิตย์หน้านี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะใช่ไหมมันจะโอเคไหมมันจะจริงไหมนะและก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าด้วยที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับไม่ได้เจอกันมานานสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับนะสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณหวังผมบอกให้เลยว่ามันไม่ไกลเกินเอื้อมขอให้คุณเนี่ยไขว่คว้าได้มาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับมา และเราก็มา ดูคนวันเสาร์กันเลยดีกว่านะครับดวงคนวันเสาร์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับในสัปดาห์หน้านะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าคนวันเสาร์เนี่ยเป็นเทพแห่งความโศกเศร้าอย่างชัดเจนนะเป็นคนที่คิดเยอะเป็นคนที่ คิดว่าตัวเองเนี่ยมีปมเป็นคนที่แบบโอ้โหน่าชื่นอกตมอยู่ตลอดเวลาผมต้องบอกคำนี้เลยนะครับนะสำหรับคนวันเสาร์นะและอีกอย่างหนึ่งคนวันเสาร์เนี่ยระวังหน่อยนะอาจจะมีเรื่องอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณภายในสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นเรื่องคนที่ใกล้ตัวนำเรื่องเข้ามาให้อย่าไปเด้งอย่าไปออกตัวอย่าไปออกหน้าให้ใครนะครับผมต้องบอกก่อนถ้าคุณเด้งออกตัวออกหน้าให้ใครเรื่องของคนอื่นกลายเป็นเรื่องของตัวเองแน่นอนนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนวันเสาร์นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับในสัปดาห์หน้ามา เรามาดูกันนะครับ โอ้ย บอกให้เลยว่าคนวันเสาร์นะครับในสัปดาห์หน้าอาจจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเราด้วยเรื่องไม่คาดคิดนี้เกิดขึ้นกับเราคือเรื่องอะไรผมตอบไม่ได้ว่าคือเรื่องอะไรเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเป็นเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับเพราะว่ารจนาสังทองอาจจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเราแต่อย่าลืมนะครับว่ารจนาสังทองเนี่ยคือการที่คุณเนี่ยต้องเปิดใจให้กับคนอื่นก่อนนะครับถึงคนอื่นเนี่ยจะเปิดใจให้กับเรานะในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างผมบอกให้เลยว่ามันจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเราแน่นอนนี่คือแค่ไพ่ใบตัดที่จะเกิดขึ้นกับเราแต่จะมาดูกันสามใบว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนวันเสาร์บ้างนะครับแต่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเรานะครับฟังให้ดีๆมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามใบนะครับมีเรื่องอะไรที่จะเกิดกับเราไพ่ใบแรกเลย สัจธรรม นะสัจธรรมมันเป็นความจริงของธรรมชาติอยู่แล้วนะสัจจะคือความจริงธรรมก็คือธรรมชาตินะครับผมต้องบอกแบบนี้นะแล้วก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาอาจจะมีเอ่อ เกี่ยวกับเรื่องโลกเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะครับแต่อย่าลืมนะพระพุทธจารย์โตขึ้นมาขนาดนี้แล้วเราขอพรสวดมนต์นะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเราถ้าใครเป็นโรคหรือว่าเป็นป่วยอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเราให้เราเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระขอพรนะและอีกอย่างหนึ่งใครที่อยากจะ แต่งงานมีแผนอยากจะแต่งงานอยากจะอะไรผมบอกให้เลยว่าอย่าลืมเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระเจ้าของเรานะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะมาไพ่ใบนี้ผมต้องบอกเลยว่า เป็นไพ่ที่ครบจบขบวนการเลยไม่ว่าจะเป็นการเกิด ใครที่กำลังจะมีลูก นะครับผมต้องบอกเลยว่าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกเราเนี่ยครบสามสิบสองในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะใครที่มีแผนกำลังจะรับปริญญา ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอย่าลืมนะครับเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระขอพรการละหมาด การขอพรจากพระเจ้าของคุณของ ทุกคนของศาสนาของแต่ละคนผมต้องบอกคำนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายหรือการแต่งงานนะครับการแต่งงานมันเกิดขึ้นได้กันหมดสำหรับตัวพวกคุณเองนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคนที่เกิดวันเสาร์ไม่ต้องคิดมากนะไม่ต้องคิดมากแต่ผมบอกว่าคิดและลงมือทำได้นะครับแต่อย่าลืมเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระนะครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกเรื่องทุกอย่าง จะส่งผลให้คุณไปได้ดีแน่นอนนะครับดูไพ่ใบต่อมาเลยนะครับไพ่ใบต่อมาโอ้โหเทพพฤหัสอีกแล้วนะเทพพฤหัสผมก็ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ถ้าเกิดว่ากำลังอยู่ในช่วงวัยเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่โอ้โหช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าโหอยากจะเรียนมากเลยอยากจะขยันมากเลยแต่ถ้าเป็นช่วงทำงานก็อยากจะใฝ่หา สิ่งใหม่ๆให้เข้ามาอยู่กับตัวเองแต่ผมบอกให้เลยว่าคุณเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้อย่างชัดเจนนะครับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยใฝ่หาความรู้แต่ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าให้คุณคิดและลงมือทำทำได้แน่นอนนะและไพ่ใบต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์โอ้โห นะผมบอกให้เลยว่าคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นทะเยอทะยานจริงๆ สำหรับอาทิตย์หน้านะครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมีอุปสรรคขวากหนามหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องอดทนให้ได้นะ อย่าไปย่อท้อต่อมันนะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้เองมันจะมีเรื่องเหนื่อยๆมันจะมีเรื่องหนักๆหรือมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณต้องผ่านไปให้ได้ผมบอกเลยเพราะว่าเมื่อกี้ไพ่ใบตัดที่ผมดูมีรจนานสังทองด้วยนี่นะอาจจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณนะครับใน สัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันละกันว่ามันจะมีเรื่องอะไรนะให้เตรียมตัวให้เตรียมรับกันให้ได้ละกันว่ามันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะครับสำหรับคนวันเสาร์นะครับนะโอเคนะ และเราก็ มาฟังนะครับ วันสุดท้ายกันเลยดีกว่านะเป็นไพ่วันสุดท้ายแล้วก็คือไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับนะคนที่เกิดวันอาทิตย์ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นคนที่ มีความ เชื่อมั่นในตัวเองนะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองและเป็นคนที่รักใครเนี่ย นะและรักจริงด้วย นะถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนี่นะรักเนี่ยรักเป็นคนๆด้วยนี่ต้องบอกคำนี้เลยนะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนกันต้องบอกคำนี้ว่าเหมือนกันนะครับรักใครก็รักเป็นคนๆไม่มีว่ารักหลายๆคนในเวลาเดียวกันและเป็นคนที่มีความรับผิดชอบด้วยนะนะคนวันอาทิตย์เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามีความรับผิดชอบแต่เสียอย่างเดียวนะเป็นคนที่ใจร้อนเกินไปนะให้หัดใจเย็นลงบ้างนะครับถ้าใจเย็นลงทุกเรื่องทุกอย่างจะโอเคดีเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในสัปดาห์หน้านะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับคนวันอาทิตย์นะครับนะ สำหรับคนวันอาทิตย์ผมต้องบอกก่อนเลยว่า สัปดาห์หน้านะนี่คือไพ่ใบตัดนะครับสัปดาห์หน้าของคุณนะถ้ามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องไปออกหน้าออกตาให้ใครไม่ต้องไปเด้งให้ใครเลยให้นิ่งๆไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเด้งไปออกตัวออกหน้าออกตาให้ใครหรืออะไรก็แล้วแต่ผมบอกให้เลยว่าเรื่องของคนอื่นกลายเป็นเรื่องของคุณเอง และอีกอย่างหนึ่งคือคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์หน้านี้ผมบอกให้เลยว่ามีเรื่องให้หมุน เกี่ยวกับเรื่องการเงินคิดเยอะเลยต้องใช้คำว่าคิดเยอะเลยนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าของคนที่เกิดวันอาทิตย์เกี่ยวกับเรื่องการเงินที่จะต้องหมุนต้องจับจ่ายใช้สอยหรือว่าต้องมีเรื่องให้ต้องใช้นู่นนี่นั่นหลายๆอย่างผมบอกให้เลยว่าปวดหัวแน่นอนสำหรับเรื่องเงินของคนวันอาทิตย์ ในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะโอเคไหมมันจะดีหรือเปล่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับไพ่ใบที่ไพ่ที่หนึ่งเลยนะไพ่ใบที่หนึ่ง พญาครุฑกับนางกากีโอ้โหสัปดาห์หน้านี้ผมบอกให้เลยว่าคุณเป็นคนไม่สนรูปแบบและวิธีการอะไรอยู่แล้วอะไรที่คุณจะทำอะไรที่คุณจะเอาอะไรที่คุณจะได้คุณต้องทำให้ได้ให้ใจเย็นๆนะผมบอกให้แล้วว่าให้ใจเย็นๆเพราะว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่ใจร้อนอยากจะทำอะไรต้องทำให้ได้อยากจะเอาอะไรก็ต้องให้ได้ดั่งใจอย่านะครับให้ใจเย็นลงนิดนึงนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูใบที่สองเลยอาจจะมีการ แยกย้ายจากกันก็ได้สำหรับเพื่อนฝูงบริวารหรือคนใกล้ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ผมบอกให้เลยนะครับสำหรับตัวคุณเองอาทิตย์หน้าเนี่ยนะสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องมีการแยกย้ายจากกันจากเพื่อนจากคนรักจากใครก็แล้วแต่นะผมบอกให้เลยว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะและไพ่ใบต่อมาใบสุดท้ายนะครับนะ ขุนแผนกับนางพิมพ์นะขุนแผนกับนางพิมพ์ผมต้องบอกเลยว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดอยู่แล้ว นะต้องเดินทางอยู่ตลอดสำหรับคนที่เดินทางนะผมต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับคนที่เดินทางนะ คนที่เดินทางให้ระวังด้วยนิดนึงนะให้ระวังด้วยเรื่องรถลายวดยานพาหนะหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่คนที่ไม่มีการเดินทางไม่มีอะไรให้ระวังเรื่อง ชู้สาวนิดนึงใครที่มีเรื่องชู้สาวหรืออะไรก็แล้วแต่บอกให้เลยว่านะสับรางให้ถูกนะแหมผู้ชายเนี่ยเป็นคนหล่อเนี่ยผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็เป็นคนหล่อแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าเราเป็นคนที่แบบเชื่อคนง่ายนะ อย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะสำหรับผู้หญิงผมต้องบอกก่อนเลยนะให้คิดให้ดีนะเขาจะมาพูดอะไรก็แล้วแต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นผู้หญิงให้คิดให้ดีแต่ถ้าเป็นผู้ชายนะครับผมบอกให้เลยว่าสับรางให้ถูกนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไพ่สามใบนี้นะไพ่สามใบนี้ผมต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ยังมีผู้ชายเออจะมีคนคอยมาโอบอุ้มคอยมาช่วยเหลือคอยอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยในสัปดาห์หน้าถ้าเกิดว่าคุณจะโซซะโซเซหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังมีคนมาคอยประคับประคองคุณอยู่นะผมจะบอกคำนี้แต่ระวังนะผู้ชายก็ระวังเรื่องชู้สาวนิดนึงนะครับผมต้องบอกคำนี้เลยว่าระวังเรื่องชู้สาวนิดนึงทำอะไรก็สับรางให้ถูกนะส่วนผู้หญิงอย่าเชื่อคนง่ายนะครับในสัปดาห์หน้านะและอีกอย่างหนึ่ง อาจจะมีการแยกย้ายจากลากันเกิดขึ้นก็ได้นะครับในสัปดาห์หน้านะมีอะไรคุยกันมีอะไรพูดคุยกันให้มันโอเคนะและอีกอย่างหนึ่งระวังเรื่องการออกหน้าออกตาให้ใครด้วยนะสำหรับสัปดาห์หน้าของคนวันอาทิตย์และนี่ก็คืออ่า รายสัปดาห์นะครับที่ผมมาเปิดไพ่ดูดวงให้กับ ทุกวันเกิดเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ และเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ผมทำนายดวงชะตาของคนที่เกิด แต่ละวันไปแล้วนะครับและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมีคอมเมนต์อะไรมาคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมบอกเลยว่าทุกคอมเมนต์ผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับนะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าใครที่สนใจที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวทักมาได้ที่เพจของบังเลาะได้เลยนะครับเพจหมอเลาะหมอแขกพรหมยานนะครับทักมากันได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงผมบอกให้เลยนะและวันนี้นะบังเลาะก็ ขอลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอกันใหม่นะครับว่าดวงชะตาราศีหรือว่าวันเกิดของคุณเนี่ยสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บังล้อด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของบังล้อนะครับนะและก็อาทิตย์หน้าเราเจอกันใหม่วันนี้บังล้อขอลาไปก่อนสวัสดีครับ